สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องณดามาตามน้องณดา น้องณดาบอกเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง เราก็ไปรับชมเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ ป้าพี่น้องมะม่วงมะม่วง มะม่วงสามฤดูพี่น้องมะม่วง ดกคักดกแน่เลยพี่น้อง ป้าเจ้าพี่น้อง สุดยอดมะม่วงสามฤดูพี่น้อง ต้นต่ำๆเลยพี่น้องไอ้ต้นบริสูง มะม่วงสามฤดู นะพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะ หมากยันปลายพี่น้องตั้งแต่ต้นพี่หอดปลายเลย ดกคักดกแหน่เลยพี่น้อง ปีนี้มะม่วงดกดกพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดมะม่วงสุดยอดเลย ดกคักดกแหน่ ดกสู่ต้นพี่น้องเพิ่นว่าคนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าดกคือนี่ ฝนสิดีพี่น้องเพิ่นว่าพี่น้องมึงเด้อบ่ มะม่วงสามฤดูสุดยอดมะม่วงพี่น้องพุ่น งาหนึ่งมีเท่าใดคะ พุ่นนะ ดกบักคักพี่น้องเอ้ย สะออนคัก แมงด้ากำลังกินนางกินเขาวเห็นเด็กหน่อยพี่น้องเพิ่นขึ้นหมากอันนี้เต็มอยู่นี่ ขึ้นหมากหมากม่อนไหมพี่น้องหมากม่อนเต็มเลยพุ่นนะน้องคงนกเล่นกับหมู่เพิ่นพี่น้อง
หาเฮ็ดไว้
ป้านึกว่ามีแต่เด็กน้อยบ่มีแต่เด็กน้อยตัวนี้
อืมเฮ็ดไว้อยู่
ผู้ใหญ่ก็มีตัว <laughs> ต้นนอนเฝ้าพี่น้องความดกของมันมึงเด้อพี่น้องป้า
โดดีว่ะ
ดกคักเนาะ
แม่น นั่นน่ะเฮ็ดไว้ล่ะนี่นะ
ดกคักดกแหน่นี่ปู้จนนอนกินพี่น้องพุ่นนะจน
พุ่น
จนนอนกินพุ่นนะ
อืมนอนกินเลย
<laughs> พุ่นนะ ดกคักดกแหน่จน ความมันต่ำพี่น้องจนเอามือนอนนอน นอนเอามือยื้อกินเลยนี่พุ่นนะ <laughs> นี่ความมันต่ำพี่น้อง ป้าดกคักเลย หวานได้พี่น้องเลย อืม หมากดำๆมันหวานเนาะเล่นเนาะ
มันอยากขึ้นบ่วะ
ก็ได้ยินกระตาปากไปเลย
มันอยู่ตามทงไฮทงหน้าพี่น้องเนาะ มันขึ้นขึ้นพง
ดึงงากองมาใส่
บ่ใช่
เป็นลิงขึ้นต้นไม้เลยพี่น้องพูนเนาะ
มันจะใส่เกือบขึ้นไปน้ำบ่อะ
นะป้าบักหลายหนังพี่น้องเลย
มันจะมาใส่เกือบไปน้ำเดี๋ยวมันกับบาด เดี๋ยวใส่เกือบ เดี๋ยวปีน
ดกคักดกแหน่เลยพี่น้องความดกของมัน
แม่น
โอ้
ดูไปดีดิก็ธรรมดา
ดก จนใบมันจนซ้ำใบเนาะจ้ะเนาะใบซ้ำใดหมากซ้ำนั่นพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นเนาะ
ขึ้นมาทางนี้
เป็นถ้าเป็นอันต่างจังหวัดเขาก็เรียกองุ่นน้อยเนาะ <laughs> หมากองุ่นน้อยพี่น้องเอ้ยแบบนี้เนี่ยเด็กน้อยก็พากันเก็บกินเนี่ย
โอเคใกล้ใกล้จะฮักแล้ว
พุ่นนะดกคักดกแหน่เลย
ไม่ขึ้นนะลูกเอ้ย
หัวมึงอ่ะสิฮัก
ยากแต่มันบ่สูงตัดงานมันก็ได้
แม่นอยู่มันบ่สูงพี่น้องมันบ่ได้อันตรายเด้อพี่น้องเพราะว่า
มันบ่สูง คันสูงมันอันตราย
มันมัน มันสูงจากอันจากดินน้อยหนึ่งพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นก็เลยขึ้นเอาเนี่ย
ก็ได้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 
เดี๋ยวจะเอาทางมาก็เฮ็ดไร่นั่นล่ะเพราะว่าซุมอยู่หันก็ถอนไปหากัน
พู้นน่ะ จ้ะดกคักดกแหน่พี่น้องโอ้ยสะออน
โคนคูไปแล้วนี่มันลดลงมาก็
สะออนคัก
ตอนนี้มันจะหักเงินกันบักแค่
เอาพู้นน่ะหมู่กำลังเริ่มมาพี่น้องพากันมาเอาหมากอันนี้
แล้วก็เก็บอัน
ไอ้การ เปิดเรือมันเหมือน
เออได้ให้เปิดกินข้าวกับอะไรนะคะ ข้าวกับไข่เรียก เอฟ ซี ด้วยลูกเรียก เอฟ ซี ด้วย พี่น้องจะตื่นเด้อเสียงแม่นางดาสิเป็นอันนี้น้องแม่นางดาบ่สบายพี่น้อง ไข้สองสามมื้อแล้ว
นะ
สงกรานต์ก็บ่ได้เล่นนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นลูก
ไข้จนลุกบ่อยากขึ้น
อ่ะ
มื้อนี้
อ่าฉันมา
ลุกได้ไหนจักหน่อยจ้า เลยสิมาถ่ายคลิปมาให้น้องพี่น้องเบิ่ง นี่น้องอันดาเพิ่นกินข้าวพี่น้องกินข้าวกับไข่ต้ม
แล้วนะ
ไอ้น้องอันดาน้องน้องนาดาน้องนาดานี่น้องนาดา เพิ่นว่าเพิ่น
โอ้
บอกเลขพี่น้องแม่นางดาก็เลยขออนุญาตเพิ่นตั้งกล้อง
ช่วยด้วย
เพิ่นบอกเลขตัวเดียวหางเดียวนะพี่น้อง
ช่วยด้วย กระโปรงปลิวไปแล้ว
ให้คนไหนดูจิ
ช่วยนะมันติดกันนะ
เอฟ เอฟ ซี ดูอะไร
มันติดกัน
อะไรมันคือติดกันคะ
ข้าวนี้มันติดกัน
อ๋อข้าวติดกัน <laughs> มันเป็นข้าวเหนียวมันก็ติดได้นี่ เอฟ ซี ดูนี่ข้าวกับอะไร
ข้าวกับไข่อันนี้
อ๋อกินข้าวกับไข่ต้มเหรอคะอืมแม่หาพี่ดาก่อนไหนพี่ดา ดาขาอ่ะบอก เอฟ ซี หน่อยค่ะ ไหนคะ บอกจะบอกเลข เอฟ ซี ไงคะ ไหนหนูบอกจะบอกเลข เอฟ ซี ตัวไหนนะลูก
หนึ่งหกหนึ่ง
พูดดังๆ เอฟ ซี ไม่ได้ยิน
หนึ่งหกหนึ่ง
อะไรนะ
หนึ่งหกหกหนึ่ง
โอเคหนึ่งอันไหนที่จะออก หกหนึ่งใช่ไหมคะ
ไข่กินไข่แดงยักษ์เลยมานะเนี่ย
โอเคค่ะ สรุปเลขของน้องนาดานะคะน้องนาดาบอกเลขจะออกหนึ่งหกหกหนึ่ง วันนี้แม่น้องดาเขียนแล้วแม่น้องดาให้เพิ่นสี่เพิ่นก็สี่หกหนึ่งนะพี่น้องเด้อให้แม่น้องดาจะวงเล็บให้นะพี่น้อง
ก็เลยคุยขอบคุณนะ
น้องนาดาบอกเน้นหกหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง
แม่ขอกระดาษหน่อยขอเขียน แม่ขอเขียนหน่อย
มากระจัดพี่น้อง
แม่ขอปากกาหน่อย
โอ้ย สรุปเลขน้องนาดานะคะเลขน้องนาดามีคู่เดียวหางเดียวเด้อพี่น้อง
เขียนได้ สีชมพู
แคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เฮ้ยเขียนได้
เอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายสายหลายสำนัก
เขียนได้ เนี่ยมีดาบอด
ว่าเพิ่นก็บอกเลขได้น้อยพี่น้อง
แป๊บนึง
แน่งวดนี้เพิ่นอาจจะให้มีโชคมีลาภก็ได้พี่น้อง
ส้ม เป็นเขียนได้เหรอ
มีโอกาสมาไหว้ พระธาตุจำลองพี่น้องนี่ พระธาตุพนมจำลองพี่น้องอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องช่วงนี้ประมาณห้าหกโมงเย็นพี่น้อง น้องคนบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเลย นี่คือพระธาตุจำลองอำเภอห้วยเม็กนะคะงามบ่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องทางนั้นเพิ่นก็สร้างขึ้นมาใหม่พี่น้องนะ บรรยากาศสิลมเย็นพี่น้องเลย สวยงามสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องทางนี้ก็จะเป็นวัดพี่น้อง วัดเพิ่นวัดทางวัดเพิ่นจะเป็นเพิ่นจะมีแต่พญานาคเด้อพี่น้องส่วนมากพี่น้อง เพิ่นจะมีแต่พญานาคเต็มเลยพี่น้องตรงนี้พญานาคองค์ นี่ข้างในจะเป็นสีขาวกับสีสีขาวกับสีน้ำเงินพี่น้องแล้วก็สีฟ้าพี่น้องนี่หลายเด้อพี่น้องเด้อวัดเพิ่นนี่ แม่น้องดาเห็นแล้วสบายหูสบายตาพี่น้อง การเฮามาเจ็บเป็นดุนเฮาก็เข้าวัดเข้าว่าพี่น้องอย่างน้อยก็ซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ น้อง มาขอโชคขอลาภขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปู่เด้อ ขอให้มีโชคมีลาภให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเจ็บขาเจ็บแขนเจ็บขาก็ขอให้หายเด้อปู่เด้อ ลูกหลานพึ่งพารมีนำเด้อ บรรยากาศยามเย็นพี่น้องประมาณนี้พี่น้อง มันก็บ่ไกลจากบ้านแม่น้องดาอยู่ปานใดเด้อพี่น้องแต่แม่น้องดาก็บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องเวลามีการมีงานแม่น้องดาก็บ่ค่อยได้มาดอกพี่น้องนานๆแม่น้องดา สิมาเทื่อนึงพี่น้อง บรรยากาศเป็นประมาณนี้พี่น้อง ไข่มดแดงสดๆไข่มดแดงสดๆพุ่นวะ
มือกับเปียเบิดพุ่นละพุ่นละเบิ่งมือพุ่นนะเปียเบิด
อืมพุ่นน่ะ เอ้ยไม่ได้ไปรับที่ไหนมาพุ่นวะ
ว้ายไปแย่เอง
ไปแย่เองพี่น้องป้อไข่มดแดงไหม
ไปแย่เองเหรอแย่เองค่ายเองก็มาค่ายนำเข้านะมาค่ายเบิดแล้วก็มือ
สุดยอดไข่ อืมจ้ะ อืม
หาเองขายเองกองเท่าใดนี่แม่ กองละร้อย
อืม แต่ไข่ใหญ่ๆเนาะส่วนมากเลยนะ
งามมันงามไข่มดแดงมันเฮามันสดดี
จ้ะแม่นนะ ไปก่อยเด้อพี่น้องเมนูก่อยเท่านั้นนะ
ไปค่อยไปแจงใส่เห็ดผักหวาน
สุดยอด อืม
ไข่มดใหม่ๆสดๆนะคะ
คุณอาดอกกระเจียวก็มีได้อพี่น้อง
เดี๋ยวไปเกี่ยวกัน
อ่า
เออบ่หลายโอ้ยได้บักหลายพุ่นแหละ
อืม อืม
นี่นี่เอาไปหาหนูนั่น
เขาจะไปซื้อมาใหม่